พื้นที่ตรงนี้ลูกค้าจำได้ไหมที่มาถ่ายกันเมื่อเดือนที่แล้ว คุณสมศักดิ์ทุบจริงนะบ้านตัวเองไอ้โกดังเนี่ยก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งตรงนี้ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งทุบหมดนะฮะสรุปให้ร้านมันเด่นที่สุดนะฮะเทหมดหน้าตักให้กับทัดดาวจริงๆเดี๋ยวพาไปชมนะครับว่าด้านในจัดร้านเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับติดตามมาเลยครับ สวัสดีครับทัดดาว 20 ครับลูกค้าวันนี้นะครับเรามาเปิดร้านนะครับที่จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นแพ็กเกจ XL นะครับ 699,000 บาท แต่มีการเพิ่มเติมสินค้านะครับไปอีกประมาณ100,000นะครับเป็นประมาณ 799,000 บาทนะครับร้านนี้นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลท่ากระเสริมนะครับอำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนะครับถ้าจำกันได้เนี่ยร้านนี้เป็นของคุณสมศักดิ์นะครับพื้นที่ตรงนี้ลูกค้าจำได้ไหมที่มาถ่ายกันเมื่อเดือนที่แล้ว คุณสมศักดิ์ทุบจริงนะบ้านตัวเองไอ้โกดังเนี่ยก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งตรงนี้ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งทุบหมดนะฮะสรุปให้ร้านมันเด่นที่สุดนะฮะเทหมดหน้าตักให้กับทัดดาวจริงๆเดี๋ยวพาไปชมนะครับว่าด้านในจัดร้านเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับติดตามมาเลยครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในร้านของคุณสมศักดิ์กันแล้วนะครับแพ็กเกจนี้เป็นแพ็กเกจ XL นะครับลงทุนเกือบล้านลูกค้าครับพื้นที่ร้านเนี่ยใหญ่มากนะครับแล้วก็เดี๋ยวลูกค้าจะลงนะฮะเสริมเป็นของชำด้วยใครที่อยู่ในท่ากระเสริมนะครับสนใจก็แวะเวียนมาที่ร้านได้เดี๋ยวผมพามาดูโซนแรกเลยของจับราคาเนี่ยเรามีการแยกจุดชัดเจนนะครับคือมันเกิน20 บาทว่างั้นเถอะนะฮะเรามีการแยกจุดชัดเจนนะครับว่าตรงนี้มันเกิน20 บาท shelf ด้านหน้าเนี่ย1 2 3 shelf ตรงนี้คือของเกินราคาโดยลูกค้านะครับคุณสมศักดิ์บอกว่าอยากเน้นของที่เป็นของเครื่องครัวนะครับในหมวดของจับราคาเนี่ยก็จะได้ตามนี้เลยนี่ดูขนาดกระติกข้าวเหนียวเรายังมีเลยนะครับ <laughs> กระติกข้าวเหนียวเราก็ยังมีนะนี่ นะครับเหมาะสำหรับขอนแก่นแบบนี้นะครับอีสานบ้านเฮานะฮะหรืออุปกรณ์ทำนะฮะพวกก๋วยเตี๋ยวนะครับเราก็มีเห็นไหมฮะนี่ นะครับพวกนี้คือเกินราคานะครับแต่ที่เขาเกินราคาเพราะอะไร อันนี้มันเป็นสแตนเลสแท้นะครับนี่นะป้ายบอกเลยเป็นสแตนเลสแท้ กระชอนนะฮะ มีหมดเลยนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขาดไม่ได้เลยในหมวดของจับราคานะครับเพราะว่าเป็นของขายดีของทัดดาวนะใครที่ติดตามไลฟ์สดผมบ่อยๆนะครับนี่เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับหม้อหุงข้าวนะครับเราก็ยังมีลูกเล่นที่อีกนะหม้อหุงข้าวก็จะมี1ลิตรนะครับ1ลิตรถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น 1.8 ลิตรนะครับมียี่ห้อนะลูกค้าไม่ใช่ของจีนนะ มีสคบนะมีมกนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้านะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่ามันจะเสียเลยนะครับมีมกให้เครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติแบบนี้เห็นไหมของล้ำๆอย่างเงี้ยแต่ราคาเนี่ยไม่ถึง500 บาทเอาสิเดี๋ยวผมให้เดาราคากันเองนะฮะ ต่อมาครับอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนของจับราคาอยู่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นนะหม้อสุกี้ก็มี หม้อแขกนะครับ กระทงกระทะนะครับเชฟลงเชฟล่อนนะฮะกระทะธรรมดาสแตนเลสมีหมดนะฮะคือครบเลยหรือว่าจะเป็นในส่วนของตรงนี้เครื่องมือช่างนะฮะ นี่ เครื่องมือช่างอย่างดีนะครับถ้ากะใช้ยาวๆก็ตรงนี้เลยปลั๊กไฟนะครับมีครบหมดนะฮะลูกค้า เข้าสู่โซน 20 บาทโซนแรกนะครับอยากแนะนำพลาสติกก่อนเพราะมันสวยมากลูกค้าดูเรียงยาวไปถึงนู่นนะฮะ20 บาทนะครับนี่มีอะไรบ้างกล่องไมโครเวฟของเบสการ์ดนะฮะขาดไม่ได้เลยนะฮะเป็นกล่องที่ใช้สำหรับจะเอา freeze ก็ได้หรือว่าจะเอาใส่ของร้อนก็ได้นะครับ ผมพูดผิดตัวนี้เข้าไมโครเวฟไม่ได้นะครับลูกค้าถ้าเป็นตัวที่เข้าไมโครเวฟได้เนี่ยสีเขาจะเป็นขาวๆขุ่นๆเป็นกล่อง freeze ซะมากกว่าเราดูง่ายๆคือหูเขาจะเป็นหูติดอย่างนี้กล่องไมโครเวฟเขาจะเป็นหูแบบจุ๊บนะครับต่อเข้ามานะครับโอ้โหกล่องทิชชู่นะสีสันสดใสน่ารักนะลูกค้าดูของทัดดาวอ่ะลูกค้านะครับหลายท่านหรือแม้แต่ลูกค้าเจ้านี้เองก็ชมบอกว่าของทัดดาวเนี่ยมันสวยกว่าเจ้าอื่นมันใหญ่กว่าเจ้าอื่นดูแล้วของมันมีราคากว่าเจ้าอื่นอันนี้จริงไม่จริงเดี๋ยวให้ลูกค้าเขาตัดสินใจนะตัดสินเอาเองนะครับนี่หรือว่าจะเป็นกล่องใส่ลูกค้าดูเท่ามือผมนะ เท่ามือผมนะ ขาย20 บาทไม่รู้คุ้มปะเนี่ย <laughs> นี่นะครับ20 บาทนะ นี่ก็ตะกงตะกร้าอะไรครบหมดนะครับตะกร้าใส่ในบ้าน20 บาท ก็มี ตะกร้าใส่อาจจะเป็นช้อปปิ้งหรือว่าจะใส่เดินของจับจ่ายตลาดนะหรือใส่ของในบ้านอะไรได้หมดเลยนะครับมีหูให้ด้วยตรงนี้20 บาทสวยสีสวยมากเป็นสีพาสเทลด้วยนะฮะ หรือว่าจะเป็นกล่องนะที่มีมาตรวัดเราก็มีให้นะครับกล่องที่มีมาตรวัดกระติกน้ำนะครับใบเล็กกระติกน้ำใบเล็กโอเลี้ยงตัวนี้ก็ขายดีเพราะว่า20 บาทนะฮะแต่เป็นสีพาสเทลสวยงามนะฮะมีรูหลอดใส่กินน้ำได้นะฮะตะกร้านะครับใส่ขยะใบเล็กๆมีหูหิ้วแถมนะฮะก็มีนะอย่างนี้นะครับหรือว่าจะเป็นกล่องนะครับกล่องเยอะจังเลยร้านเนี้ย <laughs> เยอะมากเลยกล่องจะขายแต่กล่องเหรอไม่ใช่ลูกค้าคือกล่องแต่ละแบบเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับมีมาตรวัดให้มันก็ใช้เกี่ยวกับอาหารที่เป็นร้านอาหารนะที่เขาจะใส่พวกเครื่องปรุงนะครับแล้วก็อยากวัดระดับว่าเฮ้ยวันนี้ฉันขายไปเท่านี้แล้ววันนี้ฉันขายไปเท่านี้แล้วมันลดถึงเท่าไหร่แล้วเพราะเขาถึงต้องมีมาตรวัดแต่ถ้าเป็นลักษณะเนี้ยก็ส่วนมากก็จะเป็นการ freeze เห็นไหมลูกค้าเป็น food storage เขาเขียนชัดเจนเห็นไหมครับการใช้งานมันต่างกันลูกค้าอาจจะมองเฮ้ยทำไมกล่องมันเยอะจังการใช้งานมันต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับหรือว่าจะเป็นนี่ก็กล่องอีกแล้วอันนี้ก็การใช้งานต่างกันอันนี้ส่วนมากเขาจะใส่เครื่องปรุงนะครับเพราะจะมีช้อนแถมอยู่ด้านในด้วยลูกค้ามันจะมีช้อนแถมแบบนี้นะ นี่เห็นไหมเอาไว้ตักแบบเครื่องปรุงนะฮะผงชูรสอะไรอย่างเงี้ยนะครับการใช้งานมันต่างกันอันนี้ก็ส่วนมากก็จะใช้ในบ้านพลาสติกมีประมาณนี้โซนต่อมานะครับโซนของเล่น ของเล่นทัดดาวก็ยังเน้นเหมือนเดิมนะชิ้นใหญ่แต่ร้านนี้รู้สึกคุณสมศักดิ์ไม่เน้นของเล่นเยอะของเล่นมันก็เลยมีแค่นี้แล้วของเล่นทุกอย่างเนี่ยลูกค้าดูแต่ละอย่างนะโอ้โห20 บาทลูกค้าแล้วมีดินน้ำมันแป้งโดอยู่ด้านในครับอีกหลายสีให้เลือกเนี่ยมันไม่สมราคา20มันควรจะขาย100อย่างเงี้ยลูกค้ามาจะหาว่าผมขี้โม้เดี๋ยวลูกค้าไปดูในห้างขายเท่าไหร่ลูกค้าดูเนี่ยถ้าเป็นเกรดขนาดนี้นะครับ ต่อมา IT ครบๆเลยลูกค้า ส่วน IT นะครับครบๆเลยคือหัวชาร์จก็มีนะหัวชาร์จพร้อมสายก็มีหัวชาร์จในรถก็มีสาย AUX สำหรับเล่นเพลงเล่น CD ก็มีนะครับถ่านไฟฉายนะฮะหลอดไฟโอ้โห หลอดตะกงหลอดตะเกียบครบหมดนะฮะนี่นะครับ ต่อมาครับ เอาหลอดไฟอีกแล้ว20 บาทนะฮะ15 วัตต์หลอดไฟเยอะมากตัวเลือกเยอะเห็นไหมฮะพอมันเป็นไซส์ใหญ่อะสินค้าประเภทเดียวกันก็เลยมีตัวเลือกให้เยอะขึ้นนะครับนะสายชาร์จนะครับของ iPhone นะฮะตัวนี้พิเศษนะครับเขาจะมีไอตัวข้อนะครับสำหรับกันสายหักให้ด้วยสายชาร์จ 4 in 1 นะฮะมีทุกรุ่นเลยนะ4หัวใน1เดียวนะฮะ20 บาทหูฟังมีอยู่ 4-5 รุ่นตรงนี้นะฮะที่ตั้งเคสโทรศัพท์เยอะมากลูกค้าคือร้านนี้คือมาแล้วครบจบเลยหูฟังนี่ก็เป็นของ Samsung S6 นะโซนต่อมานะครับโซนเครื่องเขียนปากกาแดงน้ำเงินดำครบ3แท่งอย่างเงี้ย20 บาทตัวนี้ผมชอบส่วนตัวผมใช้ส่วนตัวถ้าในแผงเนี้ยทั้งหมดตัวนี้เขียนดีสุดผมใช้เองนะครับลูกค้าอันนี้ใช้แล้วประทับใจเองนะครับสีอะคริลิกสีน้ำนะครับกระป๋องใส่ปากกาแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดคลิปหนีบกระดาษอย่างนี้นะครับได้กี่ตัวเนี่ย15 ตัวได้ไหมเนี่ย20 บาทนะครับหรือว่าจะเป็นพวกฝั่งนี้มีอะไรบ้างปากกา6แท่งลิปควิกอีกหนึ่ง20 บาท รับประกันเขียนติดทุกแท่งนั้นลูกค้าแล้วของทัดดาวเนี่ยเรามีประกันให้ด้วยนะครับซื้อแฟรนไชส์กับทัดดาวของทุกอย่างเรามีประกันสมมติไม่ติดสักแท่งแต่ไม่มีนะรุ่นนี้ไม่มีเลยนะครับติดทุกแท่งนะครับดินสอ 2B กี่แท่งเนี่ย1 2 3 4 12 แท่งไหมเนี่ย20 บาทมียางลบมีกบเหลาให้อีกนะลูกค้า 2B ที่ไว้ฝนข้อสอบนะครับหรือจะเป็นคัตเตอร์นะครับกรรไกรนะลูกค้าตรงคัตเตอร์กันกงกรรไกรมีครบหมดจริงๆกาวร้อนกาวตาช้างมีหมดกาว AB นะฮะกาวเนกประสงค์มีหมดเลยอุปกรณ์สำหรับงานประดิษฐ์มีครบหมดแต่ใช้เนี้ยผมต้องบอกก่อนว่ามันพิเศษตรงไหนตรงที่ของเขาเนี่ยจะมีสต็อกนะฮะ3-5 โหลเนื่องจากไซส์นี้เป็นไซส์ขายส่งคือร้าน20 บาทร้านปลีกเนี่ยสามารถมาซื้อส่งได้อีกหรือคนในชุมชนเนี่ยอยากเปิดร้าน20 บาทก็มาติดต่อร้านคุณสมศักดิ์ได้โซนต่อมา โซนผ้าลูกค้ามันก็จะมีถุงเท้าถุงมือปลอกคงปลอกแขนนะครับรัดข้อทงข้อเท้านะครับมีครบหมดเลยถุงเท้านักเรียนขาวเทาแล้วก็จะเรียงไซส์ให้เลยนะมีไซส์ให้เลือกถุงเท้านักเรียนเป็นกันลื่นนะฮะถุงเท้าลูกเสือขาวล้วนก็มีขาวเทาก็มีแล้วก็มีไล่ไซส์ให้อีกตั้งแต่เด็กเล็กไปจนถึงเด็กโตนะฮะมีครบหมดหรือจะเป็นวัยทำงานขึ้นมาหน่อยนะฮะน่ารักน่ารักคุณผู้หญิงนะฮะถุงเท้าแบบคุณผู้ชายนะครับเป็นสีดำสีสุภาพก็มีคือครบอะลูกค้าครบหมดนะฮะ เนี่ยครบหมดเลยโซนต่อมาถุงมือช่วงนี้โควิดนะใช้คู่กันกับพวกงานพยาบาลเยอะถุงมือนะฮะสีขาวนะครับช่วงนี้ขายดีเพราะว่าอะไรคือพอมันเป็นยุคโควิดคนทำความสะอาดบ่อยขึ้นพวกถุงมือก็ได้ใช้บ่อยขึ้นถูกไหมฮะแล้วก็พวกน้ำยาอีกจุดหนึ่งนะลูกค้าพวกน้ำยานะครับน้ำยาถูพื้นอะไรก็จะได้ใช้บ่อยขึ้นนะครับรองเท้าใส่ในบ้านถุงมือสำหรับงานช่างนะครับถุงมือสำหรับขับมอเตอร์ไซค์โอ้ยครบหมดลูกค้าครับร้านนี้ โซนต่อมานะครับโซนเบ็ดเตล็ดโซนนี้เนี่ยก็เป็นโซนที่เขาเรียกว่ามีของกระจุกกระจิกเยอะอีกโซนหนึ่งเพราะว่าอะไรโซนเบ็ดเตล็ดชื่อมันบอกอยู่แล้วมันเบ็ดเตล็ดนะฮะมันจับฉ่ายของล็อกในบ้านตัวติดผนังตะขอแขวนเนี่ยฮะเขาเรียกโซนเบ็ดเตล็ดนะครับลูกค้าตรงนี้ ตะขอล็อกที่จุ๊บตัวจุ๊บนะครับซันเจียมดซันเจียคืออะไรซันเจียมันเป็นชื่อยี่ห้อของเหยื่อกำจัดมดบ้านไหนนะฮะใครมดเยอะนะครับนี่ซันเจียได้กี่ซองเนี่ย2ซองนะลูกค้าราคาในนี้เขาติด32 บาทร้านนี้ขาย20 บาทซันเจียมดซันเจียแมลงนะฮะจะจริงๆได้ทั้งมดทั้งแมลงทั้งปลวกได้หมดเลยนะลูกค้าตายหมดเอ็นตกปลานะครับเหยื่อตกปลาที่รัดของหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งบ้านอย่างนี้นะน่ารักน่ารักนะครับคุณผู้หญิงนะมีหมดเลยนะและมีหลายสีให้เลือกด้วยนะครับ โซนต่อมานะครับเป็นโซนเครื่องมือช่างพวกนี้เป็นกลุ่มเกี่ยวกับท่อ PVC นะพวกข้อต่อท่อก๊อกน้ำแล้วเรามีดูก๊อกน้ำของเรานะลูกค้าก๊อกน้ำเราเนี่ยมีตัวเทปนะพันด้านในแถมให้ด้วยในราคา20 บาทแล้วร้านนี้เป็นร้านส่งเท่ากับว่าลูกค้าสามารถมาซื้อส่งได้ในราคาจุดๆๆนะยังไม่บอกใครอยากเอาไปขายต่อมาซื้อร้านนี้ต่อได้นะครับนี่กลุ่มนี้ก็มีเกียงนะโอ้โห3 อันนะ3 อัน20 บาท3 อัน20 บาทนะลูกค้าอันนี้อะไรอ่ะแปรง2 อันนะ20 บาทคุ้มค่าที่สุดแล้วฮะกลุ่มกรประตูนะฮะใบเลื่อยนะครับเทปพันสายไฟได้5 อัน20 บาทเทปพันสายไฟเทปพันท่อ5 อัน20 บาทแถมโอลิงกันรั่วให้อีกนะฮะโอ้โหเยอะมากลวดนะฮะ20 บาทนะครับครีมนะฮะ20 บาทนะครบหมดนะฮะไขควง20 บาทครบหมดต่อมาครับเครื่องครัวหลากหลายมากเพราะลูกค้าอยากเน้นจัดเต็มให้เลยเครื่องครัวตะหลิวนะฮะแบบเต็มหรือจะแบบมีรู หรือว่าจะเป็นกระบวยนะฮะไว้ตักซุปตักอะไรนะในหม้อก็มี20 บาทแล้วเป็นสแตนเลสนะลูกค้านะ เขาเขียนเคลมไว้เลยนะว่าเป็นสแตนเลสนะพวกนี้นะครับทัพพีตักข้าวนะครับ20 บาทนะฮะเขาเขียนเคลมไว้เลยนะว่าเป็นสแตนเลสนะครับที่ปอกนะครับปอกเปลือกผลไม้อะไรต่างๆนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นคั้นส้มนะครับตัวคั้นส้มเอาส้มใส่เข้ามาคั้นส้มคั้นมะนาวอ่ะว่ากันไป ปอกขูดเปลือกต่างๆนะทัพพี2 อันนะครับ นี่สวยมากนะงานเรานะลูกค้าคือถ้ามองของทัดดาวเนี่ยเวลาเราเลือกของนะผมก็เลือกของให้สวยนะ ไม่หยิบซีซัวนะครับเอาของสวยมาขายให้ลูกค้านะเห็นไหมครับลูกค้าดูภาพรวมเองพอมันจัดขึ้นแล้วเป็นไงสวยมากนะเห็นไหม ช้อนส้อมแบบครบๆนะฮะเด็กๆหน่อยน่ารักน่ารักนะครับช้อนส้อมนะฮะ หรือว่าเอาเด็กน้อยลงไปอีกนะฮะ 3-4 ขวบนะเราก็มีเห็นไหมฮะมันครอบคลุมหมดนะครับช้อนส้อมตะเกียบนะสำหรับให้เด็กพกพาไปโรงเรียนอ่ะก็มีนะฮะเป็นกล่องให้เลยช้อนส้อมจะใช้ที่บ้านตัวเองนะฮะผู้ใหญ่นะครับโอ้3 คู่เลยนะ3 คู่ 20นะลูกค้าอันนี้3 คู่ 20นะครับช้อนส้อม3 คู่ 20นะเขียงอะไรมีหมดนะครับปืนแก๊สนะจานชามแก้วนะครับครบหมดนะฮะนี่ครับจานชามจานชามนะลูกค้าครบหมดนะครับ แก้วนะครับครบหมดเลยแก้วเบียร์นี่ขายดีมากนะฮะคอเบียร์นี่ชอบมาก <laughs> หาซื้อยากด้วยนะลูกค้ามีร้าน20เนี่ยมันถึงจะหาได้นะไอ้แก้วพวกนี้แล้วลิขสิทธิ์แท้นะครับเห็นลีโอเห็นช้างเห็นไฮเนเก้นอย่างเงี้ยของแท้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ขายดีและอีกโซนหนึ่งซึ่งเราจัดให้มันยาวไปตลอดแนวเลยเนี่ยโซนนี้คือโซนทำความสะอาดเป็นโซนที่ขายดีอันดับหนึ่งในร้าน20 บาททุกร้านเพราะอะไรเขาใช้แล้วหมดไปเขาใช้แล้วเสื่อมสลายพวกฟองน้ำเนี่ยพวกฟองน้ำอ่ะได้ซื้อตลอดถูกไหมลูกค้าแปรงนะครับโอ้โหนี่ได้5อันนะ20 บาทนะครับเป็นขนแปรงสีดำบางคนบอกว่าน่ากลัวไม่อยากขายจริงๆขนแปรงสีดำคือขนแปรง charcoal จริงๆแล้วถ้าใครพอมีความรู้เกี่ยวกับ charcoal มันคือถ่านเราใช้ถ่านในการฆ่าเชื้อต่างๆในลำไส้เราได้นะครับเวลาเราท้องเสียอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้ถ่านใช่ไหมฮะเขาก็ออกแบบขนแปรงสีดำมาเนี่ยเป็น charcoal เพื่อให้มัน unique ว่ามันก็จะฆ่าเชื้อในช่องปากเราได้อันนี้จริงไม่จริงไม่รู้แต่เขาทำมาให้มัน unique <laughs> นะลูกค้าอันนี้แปรงเด็กนะครับ4อันนะครับราคา20 บาท กิฟนะฮะ นะตัวหนีบผ้านะครับโอ้โหกี่อันเนี่ย24อันปะเนี่ย2 4 6 8 16อันนะฮะ20 บาท หรือว่าจะเป็นไม้จิ้มฟันก็มีถ้าใครเปิดร้านอาหารนะครับบริเวณนี้คือมาที่เนี่ยก็คือครบเปิดร้านอาหารอยากจะใช้อุปกรณ์เกี่ยวกับร้านอาหารอะไรมาที่นี่คือครบเลยโซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนสะอาดเหมือนกันแต่ว่าโซนนี้ต้องบอกว่าลูกค้าครับมันเป็นโซนที่ขายดีที่สุดแล้วนะในยุคโควิดเนี่ยยิ่งขายดีก็ไปอีกทิชชู่เปียกคนล้างมือบ่อยขึ้นถูกไหมฮะถ้าใช้ทิชชู่บ่อยจริงๆตอนช่วงปกติไม่ต้องโควิดมันก็ขายดีอยู่แล้วนะครับไอโซนพวกเนี้ยนะนี่เรามีของที่พี่เบลล่าเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับนี่ มีของพี่เบลล่าเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยของคูมะนะครับแล้วก็ปรับผ้านุ่มของฟาโมนี่นะครับตัวขายดีปรับผ้านุ่มของแซนซอฟนะครับสเปรย์นะครับนี่คุณผู้ชายมาเนี่ยเลือกได้เลยเนี่ยสเปรย์เกี่ยวกับทำความสะอาดรถนะฮะเคลือบเบาะนะฮะมีหมดตรงนี้แชมพูอาบน้ำสุนัขนะฮะ <laughs> ยังมีเลยแชมพูอาบน้ำสุนัขครบหมดนะครับหรือว่าอันนี้ทิชชู่นะฮะทิชชู่แห้งอ่ะนี่พี่เบลล่านะฮะแหมเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ฮาบี้นะครับน้ำยาซักผ้าปรับผ้านุ่มน้ำยาล้างห้องน้ำช่วงยุคโควิดนะใครๆก็ล้างบ้านบ่อยขึ้นนะฮะมีด้วยนะครับแล้วมีให้เลือก2สีเลยนะฮะคือช่วงโควิดเนี่ยพวกนี้ขาดไม่ได้เลยนะลูกค้าสำคัญมากนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ล้างจานมีหลายกลิ่นให้เลือกนะครับยี่ห้อปินโต้นะครับมีหลายกลิ่นให้เลือกปินโต้นะครับแต่กลิ่นที่ขายดีที่สุดเนี่ยจะเป็นกลิ่นเลมอนนะครับก็คือกลิ่นนี้กลิ่นเลมอนนะครับ ผงซักฟอกนะครับแปรงสำหรับซักพงซักผ้านะฮะมีครบหมดแล้วคือร้านนี้คือครบจบในที่เดียวนะฮะมาที่นี่คือได้ทุกอย่างที่คุณจะใช้ในบ้านครับสวัสดีครับตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่กับทางท่านเจ้าของร้านแล้วนะครับก็คือคุณสมศักดิ์กำจัดภัยเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาสัมภาษณ์คุณสมศักดิ์กันนะครับว่าที่ไปที่มาก่อนมาเปิดร้าน20 บาทนะครับเป็นมายังไงแล้วก็ถ้ามีใครสนใจอยากจะเดินทางเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวคุณสมศักดิ์จะบอกรายละเอียดทั้งหมดให้เลยโอเคครับคุณสมศักดิ์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้คุณสมศักดิ์นะครับทุกคนคำถามแรกก่อนที่จะมาเปิดร้าน20 บาทได้นะครับได้ศึกษาหาข้อมูลอะไรมาก่อนบ้างครับ
อ๋อผมศึกษาทาง YouTube แล้วก็ดูไลฟ์สดของทัดดาวครับ ดูอยู่ประมาณ 3-4 เดือน แล้วก็ตกลงทำร้านเสร็จประมาณ 70% ก็ค่อยตกลงว่าเลือกทัดดาว แล้วก็โทรหาพี่เชนนะครับ
อ๋อเห็นบอกอีกโกดังตรงเนี้ยเป็นบ้านเก่าด้วยทุบทิ้งเลยคนเขาตื่นเต้นกันมากเลยฮะบอกทุบบ้านทิ้งเลยทำโกดัง
ครับ
<laughs> จริงไหมครับ
ครับครับทุบบ้านทิ้งนะครับ บ้าน2ชั้นเพิ่งซื้อได้ประมาณ3ปีครับ
โอ้ทำไมถึงทำอย่างนั้นครับคือเหมือนเราอยากได้ทำเลหรือว่าไงครับ
อยากได้ทำเลที่ดีแล้วก็อยากทำใหม่ครับ เพราะว่ามันปล่อยทิ้งไว้ก็ไม่มีใครอยู่ครับ ก็ทำพื้นที่ให้เกิดประโยชน์ครับ
อ๋อตอนแรกตรงนี้ก็เป็นบ้านทุบอีกข้างหน้าผมทักนิดหน่อยทุบอีก
เอาตามแฟรนไชส์ของทัดดาวเลยครับแนะนำเลยครับ
แนะนำ
มันดูไม่ดีตรงไหนเราก็แก้ไขปรับปรุงใหม่หมดเลยครับ
แก้ ก็จะได้ขายดี
ครับ
โอเคนะครับแล้วศึกษาหาข้อมูลนะครับดูทั้งไลฟ์สดของทัดดาวเองหรือของผมเองนะครับดูทั้งคลิปวิดีโอศึกษามาหมดทุกรูปแบบเลยนะฮะแต่ผมเชื่อว่าคุณสมศักดิ์ก็ต้องดูของเจ้าอื่นๆด้วย
ดูครับดูเยอะ
ถูกไหม เพราะว่าดูตั้ง3 เดือนใช่ไหมครับแล้วทำไมถึงได้มาจบที่ทัดดาวครับทำไมถึงเลือกใช้บริการของทัดดาวครับ
ดูแล้วของทัดดาวน่าจะดีกว่านะครับ ผมก็ชอบครับชอบทัดดาวครับ เห็นบอกอยู่ใกล้ๆเราก็มีกาฬสินธุ์ก็มีที่ไหนก็มี
ครับ
ขอนแก่นมีหรือยังเนาะเราก็ลองดูครับทัดดาวครับ
เหมือนกับว่าคุณสมศักดิ์ได้เข้าไปศึกษาข้อมูลแล้วเหมือนข้อมูลของเรามันมีให้ดูเยอะอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ครับมีเยอะครับ ผมดูตอนก่อนนอนอ่ะ ดูประมาณ 3-4 รอบจนหลับเลยครับ
3-4 รอบเลยนะฮะ
ครับ ดูจนหลับ
3-4 รอบจนหลับ
หลับเลยครับ โทรศัพท์หล่นใส่หน้าเลย ก็เราได้ดูของทัดดาวแล้วเราก็เปรียบเทียบดูแล้วก็สรุปว่าเราจะเอาเลือกของทัดดาวเราก็ดูของทัดดาวไปเรื่อยๆเลยครับ ดูคลิปย้อนไปย้อนกลับไปกลับมาครับ
โอเคครับแล้วของทัดดาวเนี่ยมันดียังไงมันแตกต่างยังไงกับของเจ้าอื่นครับที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเลือกเจ้านี้แหละ
ของทัดดาวเหรอครับ ดียังไงก็ดี <laughs> ดีนะของเจ้าอื่นก็ดูดีแต่ว่า
ชอบของทัดดาวมากกว่า
ครับชอบของทัดดาวมากกว่าครับ
อ๋อโอเคฮะเหมือนดูข้อมูลของเรามาเยอะเรามีข้อมูลให้ลูกค้าเห็นเยอะก็ชอบของทัดดาวนะฮะ โอเคนะครับข้อ3ครับคุณสมศักดิ์ปกติประกอบอาชีพอะไรครับ
อ๋อรับจ้างทั่วไปแล้วก็ค้าขายครับขายกับข้าวขายอะไรบ้างครับ ทำทุกอย่างครับผม
อะไรที่มันทำเงินให้คุณสมศักดิ์หลักๆเลย
<laughs> ก็ค้าขายเนี่ยครับผม
เป็นเกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับอาหารกับข้าวอาหารนี่ครับผม
กับข้าวอาหาร
ครับ
ก็จะมีพวกของสดอย่างนี้ไหมฮะ
ครับผมประเภทเนื้อครับเนื้อสัตว์ครับ
ของอะไร ปกติสถานที่เราขายนี่เราขายที่ไหนครับพวกเนื้อพวกอะไรพวกนี้ครับ
อยู่ ตามหมู่บ้านครับ
ขายในตลาดหมู่บ้านนี้เลยเหรอครับ
ขายอยู่ในหมู่บ้านเลยครับ
ทำมานานหรือยังครับคุณสมศักดิ์กว่าจะได้มีเงินเป็นก้อนอย่างเงี้ย
ค้าขายตั้งแต่อายุ13ปีครับตอนนี้อายุ39ปีครับ
13 39กี่ปีเนี่ย26ปีโอ้โหนานมากนะคือทำเงินได้จากไอ้ของสดตรงนี้เลยถึงมีเงินมาต่อยอดมาเปิดร้าน20 บาทตรงนี้ได้
ทำงานหนักครับทำงานทุกวันไม่ค่อยได้นอนเหมือนคนอื่นครับ
<laughs> ไม่ค่อยได้นอนเหมือนผม <laughs> สงสัยฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับทุกคนนะครับก็ได้รู้แล้วนะครับว่าที่ไปที่มานะครับของการเปิดร้านเป็นยังไงนะครับแล้วเห็นร้านสวยขนาดนี้นะฮะใหญ่ขนาดนี้นะครับสนใจอยากจะเดินทางมาตรงนี้เดินทางมายังไงนะครับเดี๋ยวคุณสมศักดิ์จะเป็นคนอธิบายนะครับ
ถ้ามาจากตัวเมืองขอนแก่นนะครับมาจากเลี่ยงเมืองเส้นพุทธมณฑล ตรงมาเส้นกาฬสินธุ์นะครับเจอจากพุทธมณฑลประมาณ2กิโลจะเจอไฟแดงแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับแล้วเราขับตรงมาเรื่อยๆตรงมาเรื่อยๆแล้วมาข้ามสะพานแม่น้ำพองนะครับพอข้ามสะพานปุ๊บเราก็เลี้ยวซ้ายอีกทีนึงแล้วตรงมาประมาณ2กิโลครึ่งก็จะเจอร้านสีม่วงๆนะครับร้านเริ่มต้นทุกอย่าง20อยู่ที่บ้านท่ามะเดื่อตำบลท่ากระเสริมอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับตำบลท่ากระเสริมนะครับอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นอันนี้คือกรณีที่วิ่งมาทางตัวเมืองขอนแก่นแล้วถ้าเกิดเขามาอีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งบ้านท่ามะเดื่อเดินทางมายังไงครับถ้าสมมุติว่านะครับ เราหันหน้าออกไปทางร้านอย่างนี้นะครับทางซ้ายมือคือมาจาก
ขอนแก่น
ขอนแก่น
ครับ
ทางขวามือมาจาก
น้ำพอง
น้ำพอง
ครับ
มีหมู่บ้านอะไรบ้างครับที่อยู่ทางน้ำพอง
มาหนองแสง ท่ากระเสริม บ้านกุดพังเครือแล้วก็จะเป็นบ้านท่ามะเดื่อครับ
คือถ้าหมู่บ้านเหล่านี้เนี่ยเหมือนเขาก็จะต้องวิ่งมาจากฝั่งขวามือของร้านนะครับถ้าสมมุติเราหันหน้าออกไปจากร้านอย่างนี้ นะครับโอเคครับคุณสมศักดิ์ครับถ้าสมมุติว่าใครสนใจนะครับจะติดต่อคุณสมศักดิ์นะครับอยากเดินทางมาที่ร้านแต่ไม่รู้จะติดต่อยังไงนะครับคุณสมศักดิ์ครับลูกค้าติดต่อได้ที่ช่องทางไหนได้บ้างครับ
ต่อทาง Facebook สมศักดิ์ฟาร์มแล้วก็เบอร์โทรครับ 082-737-9705 ครับ
ร้านนี้นะครับลูกค้าผมต้องเสริมนิดนึงนะครับว่าเป็นร้านแพ็กเกจ XL ใครสนใจอยากมารับของไปเปิดร้าน20 บาทต่อก็ทำได้นะครับร้านนี้อย่างที่ผมบอกนะฮะของครบมากมีของเกินราคาด้วยนะครับไม่ได้มีแค่20 บาทอย่างเดียวแต่เราจัดโซนแยกอย่างชัดเจนไงก็วันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ